สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อพี่น้องเบิร์ดสู่สู่ขู่สู่คนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมมื้อนี้ลุงโบก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับช่องของลุงโบ้ Channel กันเนาะครับเนาะ
ครับผมพี่น้องครับ
<laughs> ครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอพ่อแม่น้องคือเอาแหละครับเป็น
ครับผม
ตำทะเลบ่เพิ่นว่า
ตำทะเล
<laughs> เนาะครับ
ตำทะเลเดือดก็ว่าได้เนาะครับเนาะพี่น้องหรือว่าสิว่าตำบักหุ่งก็ได้ครับผมพี่น้องเนาะ
<laughs> ครับ <laughs> ตำบักหุ่งบ้านๆเฮาแหละครับ
ครับผม อู้หิวกำลังหิวเลยครับพี่น้อง
<laughs> ครับผม
ท่านได้กินข้าวแลงอยู่ครับช่วงค่ำช่วงมืดครับผม
หัวค่ำคือเก่าแหละครับผม
ครับผมพี่น้องครับ
มามาแซ่บๆน้องกันครับผม
ครับผมพี่น้องครับ
ฮะเว้าจัดโหลด
เอา
เคยดอย
บ่เว้าหลายเนาะ
<laughs> เว้าลายใหญ่ห่างครับ
ใส่ ใส่มือแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ
<laughs> เอาตามถนัดเลยครับ
หยุมใส่โหลดโอ้ยนี่ครับโอ้เผ็ดจวดเลยครับพี่น้อง
อืมแกงง่วงดีครับ บรรยากาศค่ำๆคือเอาเหรอครับผม
กุ้งครับพี่น้องมีกุ้งมีปูม้ามีหอยแครงเนาะปลาหมึก
ตำทะเลเพิ่นว่าครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำลุงโบคือเอาครับมื้อนี้อืมแซ่บขึ้นวายอยู่นี่เคยดอย
กินกับกับกับปุ่นแกมกับปุ่นเนาะ
อืมแม่นครับเอ้าลองเบิ่ง
ช่วงแรงช่วงค่ำคือเอาครับพี่น้อง ลุงโบว่าเราก็เลิกงานเลิกการมานะครับเนาะ
อืม ครับผม แก้ง่วงดีครับครับ
อืม
อืม เฮ้ยเลยแซ่บครับ
บริทุบหน่อยนี่เนาะเอ้า
อืมหักเลย
กัดเอาโหลด กัดปวดๆแล้วเนาะ
อืมหักเลย
อืม <laughs> เสียง
<laughs> โอ้ครับครับพี่น้อง
<laughs> กินแบบบานๆแล้วเนาะ
เดี๋ยวลุงโบลองมึงครับ กัดเลยนะครับเนาะพี่น้อง มาเว้ย
แขวยังดีอยู่หรอกเนาะ
<laughs> อืม
แต่บ่แน่มันบ่แน่ได้กลับไปมาแขวหักเองเนี่ย
อืมบนแน่คือกันเลยครับพี่น้อง อืม
ขออนุญาตเพิ่มผักก่อนครับพี่น้อง
เอา เออเพิ่มมาเลยครับ <laughs> นี่ คนกินผักเก่งมึงสิละ
ครับผมเอาผักว่างไว้ด้านข้าง
<laughs> ครับพี่น้อง
คุณละฟัง
เบิร์ดก่อนครับเคยดอยเพิ่นเบิร์ดก่อนผม อืมอ๋อ
ทำยังไงมึงอ่ะ
ทำยังไงโหลด
อืม
อืม
โอ้ย
อืม เด็ดเนาะเคยหน่อย เมนูนี่
สีเป็นแต่บ่เผ็ดเนาะ
อืม อ๋อ
เอาแบบเล็งๆเลยเนาะครับพี่น้อง
<laughs>
มันเผ็ดเนาะครับเนาะต้องกินแบบเล็งๆ
เอ้า
มันเผ็ดก็หยุดกินบ่ได้ครับผมพี่น้องต้องเอาแบบเล็งๆเลย
แซ่บคักครับพี่น้องเมนูนี่
คันว่าเผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
แม่นเฮ้ยเลย อืม อยากให้พี่น้องมาได้นั่งกินน้ำลุงโบบังเด้ครับคือแซ่บน้ำกันครับ
ตำบักหุ่งอีสานบ้านเฮา
ครับ
ตำแล้วก็ ใส่ถาดผ้าขาวใหญ่ๆเอิ้นกันมานั่งกินหลายๆคนบ้าน
แม่นเฮ้ยดอย <laughs> ครับ
ญาติกันกินนะครับนะพี่น้องโอ้
ลุงโบขอพักให้เด้อเฮ้ยดอย
โอ้เอาเลย พี่ข้างล่างก็มีเดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกครับพี่น้อง
อืม อ๋อ แซ่บครับครับพี่น้อง
หอยแครงบาน
กินบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผมพี่น้องครับ
มันเป็นสไตล์ครับ <laughs> สไตล์ของลุงโบครับ
การกินแบบเรียบร้อยเรียบร้อยก็บ่เป็นตาแซ่บเนาะ
ครับ อันนี้มันยังมันเคยดอย กระดองมัน
กระดอง
ตักน้ำมาสดเป็นหนึ่ง
จะเอาใส่แทนแมงสอนแล้วเนาะ
อืม โอ้คักพี่น้อง เบ้ย เมนูถึกใจบ่ครับวันนี้ฮึดแซ่บแล้ว
อากาศ ก็ร่มจักหน่อยครับพี่น้องก็บ่ถือว่าร้อน
ครับ
แต่ว่า ตำส้มตำนี่มันรสชาติมันจัดมันเผ็ดนะครับเนาะพี่น้องครับ
ครับผม
กินมันน้ำเหือหน่อยไหม
<laughs> แกมกับหอยแครงนะครับ ฮะ
ผักขึ้นมาอีก
<coughs> ผักมาอีกแล้วครับ
ก๊อกสุดท้ายผัก ปันกันครับพี่น้อง
ครับ <laughs> ลุงบัวมากินผักครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะเคยดอยเนาะ
ครับ เข้ากันเบิดทุกอย่างอร่อย ซาวใส่หอยแครงแหน่ซาวใส่กระปุ่นแหน่บัดนี้
อืมครับ อืมอืมขอโทษเด้อพี่น้อง
โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง
<sighs> ครับ <coughs> เผ็ดครับครับเมนูนี้เรียกว่าแซ่บครับ
เอา
<laughs> เผ็ดครับครับพี่น้อง อืม หอยแครง
สุดยอดเลยครับพี่น้อง บาด โอ้ แซ่บคือคือเก่าครับผมพี่น้องแซ่บทุกเมนู
ครับ
ของลุงโบ เพิ่นจัดเมนูมาแบบสุดยอด
ครับผมพี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับ
ครับต้อง ลุงโบต้องขออภัยนะครับถ้าเว่าผิดพลาดประการใดไปนะครับ
ครับผมพี่น้องครับ
ครับสุดท้ายก็ขอต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบนำเด้อครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงโบเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับลุงโบต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ